วันนี้ก็จะมารีวิว เสื้อ Alpinestars นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด นะครับ มามาดูกัน นี่นะครับ ตัวนี้จะมีชื่อว่า Andes วี โฟร์ นะครับ ก่อนหน้านี้จะมี Andes วี สาม วี สอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดละ จะเป็น วี โฟร์ V หรือ วี สี่ นะครับ อ่า ตัวเนี้ยที่ร้านนะครับจำสั่งมาสองสีเนาะ จะมีสีน้ำเงินเนวี่นะครับ ก็ กรมท่าใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สีดำ สีดำก็คือตัวนี้ จะมีสองสีนะครับ ก็ detail เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ จาก ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมอ่ะผมไม่ได้ทันขายเนาะ พอดีสต็อกใหม่มันมา ผมก็เลยสั่งมานะครับ ดู detail แล้วเนี่ยค่อนข้างดี เดี๋ยวมาดูทีละจุดกันดีกว่านะ โดย base เนื้อผ้าเนี่ยจะเป็น DryStar นะครับ ก็คือกันน้ำนะครับ ภายในนะครับ <coughs> ภายในนี่ ก็จะมี inner กันหนาวให้สามารถถอดได้เหมือนเดิม นะครับ แต่ base คือกันน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าถอด inner กันฝนออกเนี่ย ภายนอกก็ยังกันน้ำอยู่นะครับ มีซิปนี่ ซิปก็คือซิปกันน้ำด้วยนะ นี่ เป็นซิปกันน้ำด้วยนะครับ ซิปกันน้ำ เปิดเพื่อรับลมตรงเนี่ยช่วงสีข้าง ช่วงสีข้างช่วงนี้นะครับ นี่แล้วก็ เป็นเขาเรียกกระดุมเพื่อแบบแหวกให้มันรับลม เนาะนี่เดี๋ยวใส่ให้ดูดีกว่า <laughs> เดี๋ยวใส่ให้ดูดีกว่า เพราะว่าของมาก็ อันนี้ไซส์อะไรไม่รู้ นี่น่าจะ M น่าจะ oversize ผมเนาะ ปกติผมใส่ก็ประมาณไซส์ S นี่ก็จะใหญ่กว่าผมไปนิดนึงนะครับ นี่ inner ก็ถอดออกได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแบบ ไม่ได้ใช้งาน นะครับ ก็จะแน่นๆหน่อย นี่ นะครับ ตรงแขนมีปรับระดับความกระชับนะครับ ได้แบบเนี่ย สามจุดเลยนะครับ ก็คือตรง ตรงตรงแขนด้านบนนะครับ ตรงแขนด้านล่างนี่ครับ แล้วก็ตรง ข้อมือนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับ นี่ มีกระเป๋า อะไรเยอะแยะไม่รู้เนี่ยกระเป๋า อันนี้ใส่ไปด้านนี้ นะเออแปลกดี นะครับ ส่วนตัวแท็บด้านหลังนะครับ ที่เอาไว้ปรับ ความกระชับอะเก็บเอวอะก็จะเป็นตีนตุ๊กแกเนาะปกติบางยี่ห้อเขาจะเป็นบางรุ่นเนาะเขาจะเป็นแบบ เข็มขัดปรับระดับ อันนี้จะเป็นตีนตุ๊กแก นะครับ นี่ สวยงาม สวยเลยสีแบบสวยสวยมากเลยนะครับ ด้านหลัง นะครับนี่อ่าตรงไหล่ก่อนตรงไหล่มี reflect ด้วย reflect สะท้อนแสงนะ นี่ตรงศอกก็บุมาค่อนข้างดีมากเลยนะครับ นี่ตรงนี้ อ่า เนี่ย ตรงศอก detail งานเขาดีมากนะครับ มีกระเป๋า เอาไว้ ให้คนซ้อน เก็บขนม <laughs> ให้คนซ้อนซุกขนมนะครับ เอาไว้ ให้คนซ้อน เก็บขนมเอาไว้กินได้ระหว่างทาง นี่ นะครับ detail มาแบบดีมากนะครับ สวยงามเลย แล้วก็มาพร้อมกางเกง ข้างในก็มีกระเป๋าด้วยนะ นี่แล้วก็มาพร้อมกางเกงเดี๋ยวหยิบกางเกง นี่กางเกงที่เป็นแบบ รุ่นเดียวกันนะครับ เนื้อผ้าก็จะคล้ายๆกัน นี่ นะครับ เห็นไหมเอ่ย มืดไหม นี่กางเกง detail ก็ค่อนข้างดีนะครับซิปกันน้ำเหมือนเดิมนะครับ นี่แล้วก็ แปะ นี่เพื่อรับลม นะเพื่อรับลมเวลาขี่มันก็จะเข้าช่วงเนี้ย ช่วงต้นขาเรานะครับ นี่ inner ก็ถอดได้เหมือนเดิมนะครับ inner ถอดได้ แล้วก็ ปรับระดับความกระชับช่วงเอวได้นะครับ นี่ detail แบบดีอะตัวนี้มันจะเป็นเหมือนตัวที่ เอ่อต่อมาจาก เอส ที วัน ก่อนหน้านี้ที่เราขายไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Andes วี โฟร์ ราคาไม่แพงนะครับ Andes วี โฟร์ ราคาอยู่เสื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กางเกง หนึ่งหมื่นสองร้อย อ่าก็จะแพงกว่า เอส ที วัน ประมาณหนึ่งนิดหน่อยประมาณ สี่ห้าพัน ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบ detail ที่แบบเยอะกว่า เอส ที วัน นะ ก็แนะนำการ์ดอ่อนก็จะเป็นการ์ดเลเวลหนึ่งเหมือน เอส ที วัน เลย นี่การ์ด อ่อนๆเลเวลหนึ่งเหมือน เอส ที วัน นะครับ นี่กางเกง base ของ เสื้อ navy นะครับ ก็จะเป็นสีดำจะใส่เข้าชุดกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดำเสื้อดำก็จะเป็นกางเกงดำแบบนี้นะครับ detail กางเกงเนาะถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยก็คือ เนื้อผ้าเนี่ยจะเหมือนกับตัวเสื้อเลย นี่ตัวเนื้อผ้า base เขาเนี่ยจะเหมือนกับตัวเสื้อเลย เป็นเนื้อผ้าชนิดเดียวกันทั้งชุดนะครับนี่เวลาใส่ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ตัวทั้งชุดเลยก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Biker Club พิษณุโลก แล้วเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตให้ ให้ดูให้ชมกันอีกก็รอติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ